เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนค่ะ น้อยครับครับครับดังๆเสียงดังๆเออ เดี๋ยวครับลูกครับ วันนี้อากินอย่างเดียวสอง
<laughs>
ครับ
แม่ใบตองอายุเท่าไหร่แล้วลูก
สิบห้าปีครับจะขึ้นสิบหกปีละ
โอ้เขาเป็นแม่สาวเนาะ
ใช่ครับ อ้าว
พ่อเขาใครอ่ะพ่อบาลันอ่ะ
ไอพายพระหมีครับ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับงายาวครับแต่งา มีข้างเดียวครับ อีกข้างในหล่อนไปละหลุดไปละ
อ๋อแล้วแล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ปางไม่วังครับ
อ๋อ
อยู่ด้านใน
เอ๊ะแล้วใบตองเข้ามาไงนะคะ
ใบตองเมื่อก่อนมันเป็นช้างป่าครับมันลูกจากระนองมา
อ๋อ
ไอ้คุณชายเขาเข้าไปเอาวันนั้นคุณชายมาเที่ยวหา ผมก็ไม่รู้ว่ามันนี่อยากรู้ประวัติไหมเดี๋ยวจะบอกให้
เออ
คุณชายเขาเข้าไปเอาที่ในป่าเพราะว่าคนไอ้คนดอยเขาน่าจะลักลอบเอาลงมายังไงไม่รู้ก็
อืม
แล้วแกเข้าไปแล้วก็ ไอ้ใบตองมันวิ่งหนีกลัวคน แล้วคุณชายเข้าไปวิ่งมาหาคุณชายคนเดียว แล้วว่าแล้วแล้วแกพูดว่าแล้วรู้ไหมไอ้ฉายาที่ชื่อใบตองได้มายังไงผมผมไม่รู้ครับเนี่ย
อ๋อ
แกว่าคุณชายเข้าไปหามันหลบอยู่ที่ต้นกล้วย เลยชื่อใบตองครับ
<laughs> อ๋อ แม่ใบตอง คนสวย แล้วเขาไปเจอกับพ่อ น้องบาลันยังไง
อ๋อคุณหมอตรวจไอฮอร์โมนครับมันติดขัดแล้วก็ให้ใบตองเข้าไปหาไอ้พายข้าวหมีเลยครับ
อ๋อ ครั้งเดียวติดเลย
ครับครั้งเดียวติดเลยครับไม่ตอนติดง่ายครับ
<laughs>
เป็นบางเชือกสองสามครั้ง
แต่นี่นี่นี่มีลูกคนเดียว
ไม่ตอง ครับ
มีบาลันคนเดียว
มีเวลาครับ เกิดลูกง่ายแล้วครับไอใบตองแป๊บเดียวเขารู้เกิดเลย
อืมอืม อ
เหมือนืแม่ที่ผมอยู่กับไอ้น้องเขลากับน้องไอ้
ม
ไอ้อะไรอุ้มไอ้ เนื้ออุ่นนะครับเนื้ออุ่นนี่คลอดยาก
อืม อืม
ประมาณสองวันนะครับสองวันสองคืน
นี่บาลันคลอดง่าย
บาลานแป๊บเดียวครับผมรู้ว่าผมเคยอยู่กับไอ้น้องไอ้ เนื้ออุ่นกับไอ้เขลางเพราะว่ารู้ว่าช้างจะใกล้จะคลอดเป็นยังไงผมรู้ผม
อืม
อยู่ตรงจุดลงนะที่น้องแสนหวานอยู่ครับเอารถถอยมานอนด้วยด้วยกันนั่นเลย ผมลงประมาณตีสามครึ่งครับ ไอ้ใบตองเริ่มมีอาการเดินหน้าถอยหลังแล้วเบ่ง ผมเรียกไอ้พักว่าผมมาดูแล้วผมวิ่งไปหาคุณหมอสักเลย ประมาณไม่นานแป๊บเดียวครับประมาณไม่ถึงชั่วโมงดีครับ
คลอดง่าย
ครับ ใบตองนี่โคตรง่ายที่สุด
บาลันนี่ก็โตเร็วเนาะ
ครับตัวไวครับ
อืมเพราะว่าพ่อเขาโตมั้ง
ครับพวกเขาตัวสูงครับ
แม่เขาก็โตนะ
ครับ
ยังไง
อันนี้ได้เอากันละ ครับ
ครับ
ครับเสียง เสียงไรสุด
โอ้น่ารัก
อ่า
โอ้เก่งจังบาลัน
อ่าพอละพอละตัว
ไม่ซนแล้วเนาะตอนเด็กๆซนจัง
ครับตอนเด็กๆคนครับ
<laughs>
เหมือนตอนที่ครั้งแรกที่กรมอุทยานที่จะเอาน้องมีนามาจะมาให้อยู่น้องกับน้องบาลากับแม่ใบตองมาคุยกัน ด้านหน้าเนี่ย
อืม
คุณหมอดูแล้วไอ้บาลานมันซน แล้วก็บาลานไม่ได้กินนมแม่เลยตรงกระดูกเขาจะแข็งแรงกว่าน้องมีนา
อ๋อ
กลัวเขากระแทกกันของน้องมีนามีไอ้กระดูกไม่แข็งแรงพอ
อืมอืม เออน้องมีนาก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยเข้าที่เข้าทาง
ครับ
โอ้ยขอบคุณนะคะพี่พี่ควานชื่ออะไรนะ
ครับ ที่มันทวีครับ
พี่ทวีเอ๊ะเห็นตั้งแต่
ครับ
บาบาลานเล็กๆ